มวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม 2559 เวลาประมาณ 12:45 น.คู่ที่ 1 พิกัดน้ำหนัก 103 ปอนด์ดาว พรัญชัยมวยจังหวะเตะต่อยรูปร่างสูงยาวถนัดขวาฝีมือพอได้เตะขวาได้ดีเข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงอาวุธมวยมองว่าช้ากว่าคู่ชกเหลี่ยมเชิงเป็นรองแต่เคยชนะมา จะแพ้แสนศักดิ์ ส.บุญเยี่ยมมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาฝีมือดีครบเครื่องเตะได้ทั้งซ้ายและขวาคล่องแคล่วว่องไวอาวุธมวยหลากหลายเข่าในพอได้มีขวางหน้าดักแทงดักเสียบแข็งแกร่งแข็งแรงเหลี่ยมเชิงมวยดีต้นต้นไปก่อนปลาย น่าจะอาศัยหลักเหลี่ยมเอาชนะไปได้ คู่ที่ 2 พิกัดน้ำหนัก 118 ปอนด์เสือ พรัญชัยมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวารูปร่างสูงยาวฝีมือดีครบเครื่องแข้งขวาออกได้หนักหน่วงและแม่นยำเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงคล่องแคล่วว่องไวอาวุธมวยหลากหลายเหลี่ยมมวยดี ยืนระยะมวยดีต้นต้นไม่พลาดโดนหมัดปลายปลายมองยังไงก็ยังดูดีกว่า จะชนะรุ่งเพชร เพชรเจริญมวยจังหวะเตะต่อยฝีมือดีครบเครื่องหมัดออกได้รุนแรงทั้งซ้ายและขวาเข่าในพอได้ปล้ำรัดมัดตีสู้แข็งแกร่งแข็งแรงคล่องแคล่วว่องไวอาวุธมวยหลากหลายและยังมีลูกถีบที่ออกได้ดีต้นต้นดูดี แต่ปลายปลายกลัวบทเบียดกันไปแล้วมียุบมีย่นให้เห็นได้